แพทดูหลังอยู่
สวยมีตัวตาย
สวยคุณนาคราช
เล่นได้
ฮะ
สวยพี่
สวย
สวย
มาหนึ่ง
ตายตัว
เอาอีกแล้ว timing แม่งแย่จัด
ตายตัว
สวยพี่ฟก
โอเคครับ
ตายตัว เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องผมเพราะว่ามันมีแสงสะท้อนเยอะแยะมากมายนะครับผมแนะนำเป็น Off Start Zero เลยนะครับตอนนี้นี่ครับผมใช้มาเป็นเดือนแล้วบอกเลยว่านุ่มเบาสบายไม่ว่าจะใส่หูฟังใส่ลำโพงเข้ามาที่หูหรืออะไรนะครับไม่รู้สึกถึงความหนักเลยลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับอย่าลืมใส่คีย์โค้ดผมด้วยนะครับลดทันที100 บาทครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเกมสายกาชาของเรามันขาดการเติมเงินไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วร้านที่ผมจะแนะนำนั้นคือ CGC Thailand นะครับไม่ว่าจะเติมเงินนะครับหรือว่าเติมผ่าน UID หรือว่าเติมผ่าน ID Password ที่นี่สะดวกปลอดภัยส่งไวบริการดีนะครับไว้ใจได้เลยนะครับผมรับประกันเองลิงก์อยู่ข้างล่างคลิปวิดีโอเลยนะครับ
เฮ้ยแล้วมันแบนตัวจานฟุกเลยเนี่ย
เย็ดเค
แต่ฟุกขนาดนั้น
คือ เห็นบาเต้เล่นแล้วฮาใช่ไหมเออ
<laughs> พี่ฟู
ว่าไงว่าไงตลกพี่เห็นบาเต้เล่นตลกทุกตัวเลยไม่เอาเลยเดินอย่างเดียว
ด พี่ฟุกไม่ใกล้ไม่หน่อยทำไมเสียงเบาอีกแล้วไม่
กินข้าว
ไม่ต้องตะหวานเลย
เฮ้ย
กินข้าวกับอะไรพี่ฟุก
ไหลห่อพี่แบบไหลห่อขึ้นมา
กินข้าวไอ้นี่แม็กไงแม็กไงอัลฟาเดลต้าแม็กไง
ตอบพี่เต้หน่อยตอบพี่เต้หน่อย
อ๋อนี่คือเทคโอเวอร์มากินแล้ว
เออซื้อมาเลยหิวจัดไอ้สัตว์พอพูดแล้วแม่งแบบหงอยรอมันเอารอมันเอาข้าวให้เนี่ย อุปกรณ์สอดแนมแตกหนึ่งนะ
ต้องไปต่ออีกปะเนี่ย
ไม่ต้องเดี๋ยวกูลูกซองต่อให้
แตกสองแตกอีกแตกอีกแตกสอง
ใช่เหรอวะ
แตก
ใช่เหรอ
พี่ฟุกมันมีโดน20
หมายถึงโดนเหรอพี่
ตัวเนี่ย
ดูดิดูคะแนนดิดูคะแนนดิเห็นปะ
เย็ดเคเย็ดเค
โอ้เอาคะแนนกระโดนกูว่าแล้วไปคะแนนเยอะ
คะแนน 10
ไม่ใช่กูกันโดนขึ้นไปดูพวกมึงเนี่ยโอ้โหไอตัวนี้มันมองโลกในแง่ลบตลอดเลยวะ
พี่เอาคะแนนกระโดนเหรอเนี่ย
โอ้โหอีเวนขอให้โดนเห็นมึงอะนะ
เขินเหี้ยรู้
งงไปหมดแล้ว
อ๋อ
โอ้
ตรงไหนตรงไหน
เอ้ยซีโร่เข้ามา
ตัวละ
กูก็นึกว่าน้องพียุกยิกยุกยิกอยู่ข้างหลัง เต้ไอ้พีหลังเปิดพีหลังเปิด
ผมแปลก
แพทดูหลังอยู่
ใจมันได้เกินในเด็กคนนี้
โดนต้นไม้บัง
ลูกสวยสวยสวย
เฮ้ย
สวยมีตัวตาย
สวยคุณนาคราช
เล่นได้ สวยสวย
สวยพี่น้องแพท
โดนแท็บ
โอ้ยโดนแถบโดนแถบโดนแถบ
พี่เต้มันเหยียบแล้ว
โดนแถบ
แถบโคตรเฟี้ยวเลยแถบพิวเตียน
เลนฟอสเลนฟอส
<laughs> พี่ฟุกทำอะไร อ๋อโอเคนึกว่าจะมาแกล้งผม
ป้องกันระเบิดเดี๋ยวเต้โดนมันในนั่น
ทำไมผมมองพี่ผมเป็นคนไม่ดีวะขอโทษนะ
คือมันลงห้องน้ำมาบังคับปลาหรือการ
เออคือมึงจะมองกูแย่ทุกครั้งไม่ได้นะเว้ยเต้
ลบ
ทางพี่มีนะเต้บนหัวกำลังแบงอยู่ แบงแบงแบงสกายสแกบสแกบแบงแบงแบงอยู่
ใจ
เจ็บตัวหนึ่งพี่มันเจ็บตัวหนึ่ง
ทิ้งซ้ายแล้วนะตรงนั้นอะ
ทิ้งเลย
โอ้ my god
พี่ฟุ๊กดวงไหนพี่
บันไดบูครับ
บันไดใช่วะอยู่ปะวะ
มีแพทมีข้างหน้ามี
ไหน mark หนึ่งใหม่ mark หนึ่งใหม่โอเครู้เรื่อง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 
โอเคโอเคหนู cover พี่อยู่
ซันไลท์ปะ
ไม่รู้ในห้องอ่ะพี่
มีนะแพท
เดี๋ยว
ก็มี
ข้างหน้าเลย
ดูหน้าต่างให้ดูว่า
ไม่รู้สิ
ไปแล้วไปสวรรค์โอ้แพทแปลกๆแล้วแปลกๆแล้ว
โอเค
ใครยิงหลังกูวะ
ในห้องมีแป๊บนึง
สแกนตีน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 
บันไดมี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 
ขับขานขับขาน
หนูเล่นกล้องให้
บันไดมีครับบันได
ฮ่า กูข้อเท้าพัดพลิกตายแล้ว
ระเบิดนี้มันเป็นภาษาใต้พี่เต้
จ่ายโยนี่
ใช่เหรอพี่ฟุ๊ก
มันน้องบ่าว
มัน
เหล็กเดียวน้องเพชรยิงลั่งพี่แล้วน้อง
โอ้มัน ไอ้ยา
5 -5 เองพี่
-5เลือดพี่-60แหละน้องบ้าว
เรื่องแรกอะไรไม่รู้แรกไม่รู้เรื่องแรกไม่ชับนี่
เสียงมันไม่ได้ยินเหรอ
มันได้ยินแต่เหมือนพี่พูดในห้องน้ำ
มันได้ยินแต่มันเหมือนพี่พูดแบบนี้กับผมอะพี่
มันเหมือนแบบว่าเนี่ยพี่อยู่ประมาณเนี้ยพี่เต้ได้ยินผมไหม
ไม่ได้ยินไงพี่
หวยเต้
ด่าจากหลังบ้านแล้ววัน
ด่าจากหลังบ้านอ่ะ
ยิ้มเห็น
ยัดไปเลยพี่ฟุกยัดไปเลยพี่ คนจริงคนจริง
เยเกอร์เจ็บเย
อยู่ซ้ายอยู่
พี่
เกอร์
ซ้ายตัว
ทำได้พี่
บาร์เดียวเยเกอร์
อีกเกิน
ทำได้พี่
มันบาร์
ขีดเดียวตาย
ทำได้เออ
สวยพี่พุก
เอ
เฮ้ย
สวยเลย
อ
เยเกอร์มันบาร์
เออ
อีกเลย
เฮ้ย
มี
เลยพี่ดาหน้าพี่เข้ามาแล้ว
พี่ฟุกเอาอีกเอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด
โอ้ยเอ้ย
เออ
เยเกอร์สุดท้ายมันบาร์เยเกอร์
เจเกอร์บาร์เดียวมันหลุดขวามา
พี่ฟุกออกมาก่อน
มี
เล็บขึ้นแล้วเล็บขึ้นแล้วเล็บขึ้นแล้ว
โอ้ยหัวจะขาด
สมัยที่มีก๋วยเตี๋ยวจานละ50 ตังค์ไก่
เล็บขึ้นแล้วเล็บขึ้นแล้ว
พี่ฟุกพี่เดินหน่อยผมจอดใจไม่ได้
ไอ้ไม่ฟัง
ต้องพี่ฟังอยู่ผมฟังอยู่
เล็บขึ้นแล้วเล็บขึ้นแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวกี่บาท
เล็บขึ้นแล้ว
อ่า
ใต้ตีนพี่มาจ่อแล้วใต้ตีนพี่มาจ่อแล้วลงไปตบได้ไหม
สวยสวยสวย
มู กูแรงกูแรงกูแรงกูไม่ทันหรอก
เออ
ตรงไหนพี่ฟุก มันได้มาพี่
ใช่ครับมันมาจ่อแล้ว
ฟุกเปิดไมค์พี่
เอาหรือเปิดไมค์
ปิดประตูตรงนี้ให้หน่อยนะเขาไป
ใช่ใช่มันมาจ่อแล้วสองตัวนะ
ได้ครับ
ปู่ฟุกเราจะบุกฝั่งไหนดีปู่
ปู
บุกทะลวงจากห้องครัวไหลยาวขึ้นบูบาเลียงหนึ่งไปเลย
บูบา
เดี๋ยวแตกกันหมดเลยนะ
ลุย
<laughs> เอางี้ก็จะกระจายตามสไตล์มึงดีกว่า
วิ่งเป็นแถวเลย
แพตตี้ระวังนะเราต้องการแพทนะ
หลักมันไม่เห็นใช่ไหมพี่ฟุก
อ้าวเหรอต้องการหนูเหรอ
ได้
เฮ้ยผมวางแถบทำให้หน่อยพี่กาย
เพราะเราออกไกลสองคน
ไม่รู้อ่ะ
ไม่มีว่ะฝั่งนี้ไม่ให้เกิด
โอ้ชิตน้องพีเข้ารูขวา
กูจะเราใจสัตว์
เฮ้ยเต้ฝั่งพี่มี
บังของ
เต้ฝั่งพี่สองคน
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง ผมมีแฮนด์
จ่อแล้วจ่อแล้ว
ห้องน้ำไม่มีคนดูอ่ะแพทดูห้องน้ำไหมน่ะเดี๋ยวกายดูตรงนี้
ได้จ้ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเรียกให้ห้องน้ำเดี๋ยวเรียกให้ระวังข้างหลังด้วยนะข้างนั้น
พี่ปุ๊กระวังแล้วกัน
พี่ฟุกเสียงเราอ่ะ
มีไหมมันมีนี่แล้วมันมี
พี่ระวังรูโดนนะระวังรูโดนยิง
โดนไปแล้วพี่ดักอยู่
ครับ
กลัวมันเดินมาทางเหาะทางไอ้นี่สันไลท์
เรามีแท็บมาตรงนี้ด้วย
เจอไหมพี่ฟุก
เงี้ย
เฮ้ยมาลงแถบผ้ม
โอ ไม่ตายว่ะเต้อะไรวะเนี่ย เชสสองตัวเต้บันไดบูหนึ่ง VIP หนึ่ง
ไอ้ข้างบนมี
อย่าเพิ่งผ่าน
สวยป่ะแต่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเพทาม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 
สี่วิอยู่กับเราเต้
มันไม่น่าจะมีระเบิด
เต้อยู่กับเราเวลาอยู่กับเราเต้น้องชายมาเราชนะ
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
สุดยอดว่ะ
ทำไมเก่งจัง
พี่ยอมรับเป็นศิษย์เลยเต้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้จานเนี่ยผมยิงโดนด้วย
พี่ยอมรับเป็นศิษย์พี่ยอมรับเป็นศิษย์
มา
<laughs>
ถือว่ามั่วดีช็อตเมื่อกี้
โคตรเท่เลย
โอ้โหสิทธิ์คะแนนเยอะกว่าจานอีกอะไรเนี่ยโหรอ
เลยไทม์บอยว่ะ
โอ้โหให้กูไปโรมรับตีนคนแรก
ไม่มีอารมณ์
กดผิดพี่จะกดพิมพ์
แฟนอาจารย์ฟุกครับว่ะ
เอาว่า FC จานฟุกว่ะ
โอ้ยทำไมกูไม่เห็นเลยว่าเขาพิมพ์อะไรอ่ะ
เย้เค
แต่พวก
ไม่ได้เปิด
เย้เค
FC จานเขาบอก
ออย
เขา
FC จานฟุกแบบ big fan
แสดงว่าผมต้องถามจานว่าตกได้
ไหนวะทำไมผมไม่เห็นอะไรเลยวะคือลูกศิษย์พี่คนเดียวก็เอาอยู่แล้ว
แตร
ใช่เหรอพี่บอลซิกเหรอ
ไม่ sometime นี่แหละลูกศิษย์พี่ เมื่อกี้พี่รับเป็นศิษย์แล้วยิงอย่างนั้นก็พี่ก็ยินดี
ไม่ พี่ถามผมยังว่าผมอยากเป็นอาจารย์ไหม
<laughs> เต้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันเหลือคนเดียวแล้ว
ใครทุบอะไรอ่ะ เฮ้ยหน้านี้
หน้านี้แล้วหน้านี้อ่ะ
เอาไอ้เหี้ยกูยัง setting ไม่เสร็จเลยเลยไปแล้ว30 วิเลยเหรอ
พี่ฟุกโยนหรือเปล่า
ผมโดนล่าช่วยหน่อย
แบบนี้เลย
พี่กลับสายได้ปะ
มีนะ
เมื่อกี้พูดอย่างเงี้ยพอกูลงไปช่วยกูตายเอง
มาร์คสี่น้องกาย สเลดจะตายละหนึ่งนัดเท่านั้นเฉียดเฉียดก็ได้
ฮาลา
มีสเลดอยู่ใกล้ๆ
มีสเลดนะแต่สเลดจะตายละ
ขากออก
ไอ้เหี้ยเอ้ยเฟรนช์ฟรายกู แก้มือหน่อยไว้พวกเรา ไม่ดูจอนะครับไม่ดูจอนะคนที่มาเจอผมกินข้าวเสร็จแล้วนะเต็มตัวโดนนวดได้เลย
เหลือซาก
โคตรห้าว
ระวังระเบียงด้วยนะเอ้ยระวังบันไดพี่
ช่วยพี่ฟุกใหม่
เฮ้ยเชียร์แล้ว
เอาโดนแถบผม
เท
ตรงเท้าไม่ได้จ่อว่ะ
น้องพี่ตรงนี้ไม่ได้ปิด
มีไหมพี่ฟุก
ไม่มีครับตอนนี้
มีโทรนะ
รับทราบเลยผมดูกล้องวางฝั่งนี้
เอาบีชแปะได้อะ
อุ้ย
ผมไม่มีบิช
กูอยากเปิดแต่กูก็กลัว
คาเวล่าพี่
เชี่ยว่าแล้วทำไมมันยิงพี่ได้
กล้องวาเคลลี่อยู่ตรงมาร์คสี่หนึ่งอันนะ
อุ้ยแพทมีเลยใกล้ๆเลยแพทออกมาเจอเลยซ้ายมือ
จานเอาหน่อยจาน
ดูแค่
จานป้ามึงสิ
<laughs> ไหนบอกผมเป็นศิษย์อาจารย์อะไรเนี่ย
ได้จัดให้มาน้องชาย
โชว์ลูกศิษย์หน่อยจาน
ได้
โอ้ลูกศิษย์หน่อยจาน
จัดชิว
แล้วรับไหมรับไหมเนี่ยรับไหมเนี่ย
เออเราหนูเป็นศิษย์หรือเปล่า
พี่ฟุกรับหรือเปล่า
คารวะ
รับอะไร
พี่ฟุกต้องตอบก่อน
แล้วคุณนาคาราชจาน
โอ้รับอยู่แล้วแพทรับอยู่แล้วไปด้วยกันไป
เย
กดแท็บดูกด้แท็บกดแท็บดู เนี่ยดูจานดิดูจานคิวไปสองกันดูดิ
กูออกแล้วไอ้เหี้ยขิงแบบยิงไก่แล้วมาขิงใส่กูอะ
<laughs> เฮ้ยพี่ฟุ๊กเขา FC พี่ไปว่าทำไมเนี่ย
เฮ้ยทำไมว่า FC อย่างนั้นล่ะ
เอ้ยลืมรอไอคิวมาไหมเนี่ยเขาเล่นกล้อง
<laughs>
พี่ฟุกชอบว่าคนอื่น
ไม่เดี๋ยวเขาเล่นกล้องรอไอคิวมาเปล่า
เอาเปลี่ยนเรื่องแล้วงงไปหมดแล้ว
เป็นเรื่องเนี่ยมอสซี่แล้วกูเบื่อจริง
พี่อย่าไปรักไก่มันมีหน้าเรามีตัวนึงแพท
ผมเปิดเหล็กแล้วพี่ตรงนี้ผมเปิดเหล็กแล้วผมเปิดเหล็กเลยนะตรง
เฮ้ยข้างล่างไม่ใช่ข้างหน้าข้างล่างแพท อย่าเดินอย่าเดิน
mark หนึ่ง mark หนึ่งผมเปิดเหล็กแล้วพี่ตรงทางเดิน
ดูแพทนั่นอะสีแดงเห็นปะ
พี่พร้อมไม้เหรอ
ตรงนี้มีคนตรงนี้มีคน mark หนึ่ง mark หนึ่ง mark หนึ่งหลังเคาน์เตอร์ หลังเคาน์เตอร์ mark หนึ่ง
ต้องล็อกไว้แพทลงตรงนี้ไว้คนหนึ่ง อย่าให้มันลงมา
หลังเคาน์เตอร์ใช่ไหมนอนอยู่เหรอ
โอเคพี่
โอเคเดี๋ยวพี่จะพยายามไปเล้ามันฝั่งนู้นแพทจะพยายาม
ไม่ใช่ผมวางติดว่ะพี่กายไม่โดนผมอะ
ถ้าแบบทุกอย่างดูวุ่นวาย
เอ้ย
นี่เกิด
แพทขึ้นตามเลยนะแบบ
mark หนึ่ง mark หนึ่งเป๊ะ
โอเคพี่
mark หนึ่งตรงเป๊ะ
พอแบบล้อคือแพทโหเราล่าไปเลยนะ
mark หนึ่งตรงเป๊ะ
เดี๋ยวเราล่ะ
เราละ
ขึ้นได้แพทขึ้นได้พี่มาถึงอีกฝั่งละ
มาร์คหนึ่ง
ตายตัว
เอาอีกแล้ว timing แม่งแย่จัด
ตายตัว
สวยพี่ฟุก FC นักราช
สวยพี่ล็อกฝั่งนั้นได้อยู่
สวยน้องแพท
มันจะตายแล้วอ่ะไม่โดนเลยเหรอวาคิรี่ไม่ตายเลยพี่
มาลงทีโฟเหรอ
ล็อกหลังพี่ล็อกหลังอยู่
มีเคมอพี่อยู่นะ
สวยน้องพี่
ตายเดี๋ยวว่าพี่ตัวเดียว
สวย
เย็นเย็น สวยพี่
เอาว่า
สว ย
เฮียอย่างคม
ทีมเวิร์กว่ะ
เฮ้ย
เท่จัดเล
ทีมเวิร์กอ่ะ
จากค่า2ก็มาเป็นค่า7ครับกับคุณโจโจ้
ย
อย่างนี้วาง
มีเสียงนะตรงนี้มีเสียงนะ
ครับ
เสียงอะไรพี่ฟุกเสียงอะไรเสียง
เสียงหัวใจเสียงหัวใจ
เออ
เขินนะลูก
นี่ตรงนี้พี่การมาหนึ่งตรงนี้
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเข้ามาแล้ว
มาตาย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 
สวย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 
รถพี่ใกล้ สวยพี่ปุ๊ก
ตัวท้ายตัวสองตัวสองตัว
เมโลดี้เจ็บมาก
โอ้ยพี่ฟุกบันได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 มาค่าบันไดมาค่าใกล้ใกล้
ปาดปะน่ะ
พี่มีวางไหม
วางอยู่ระเบิดอยู่ข้างหน้าพี่อะระเบิดอยู่ข้างหน้าพี่เลย
เธอ
ไงสวย
สวยพี่
สวย
นี่โดนผมเบ็ดเลยสัสโดนผมเบ็ดโอ้โห
เย็ดเค เย็ดเค
เวิร์กสัส
พี่ฟุกคือแค่ flick อะแค่เอียงคอพี่เต้ดูช็อตนี้คือต้องเป็นคนระดับอาจารย์
จริง
จานเหรอ
นั่นเลยนะ นี
เจ๊แค่จานอย่างจานไอ้เหี้ย
่
เหรอวะอันนี้คือเก่งแล้วเหรอวะกูก็งงๆเหมือนกันวะ
โคตรจาน
ยังโหดพี่อันนี้คือแบบ
ไม่
โหดจัดเลยโหดจัดเลย
คือมัน cheer up เพื่อให้คนที่ดูเกมนี้เป็นให้มันรู้สึกโอ้
เหรอวะ ว้าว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 
ไอ้เหี้ยโคตรจานเลยสัส
ว้าวอะไรวะยังงง
โทรให้โทรให้
แล้วเดี๋ยวเข้านี้ให้
เฮ้ยแปลกๆแล้วเฮ้ย
ตรงไหนพี่ฟุก ตรงไหนพี่
พอดีพี่เดินไปแล้วก็เจอ surprise motherfucker มาจากว่าต่าง
ควักปืน สั้นไหม คนนี้ยิง
ทาง WN เยอะมาก NW
ใต้ตีนเข้ามาหนึ่งทางเดียวที่กายเล่นเมื่อกี้
โอเคครับ
หายตัว
สวยเลย
เข้ามาสองบันไดกลางบันไดทางลัดมาสอง ขวามือขวามือลัดเข้ามาแล้ว
อุ้ย มองไม่เห็นใช่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยว มันคือตัวปลอมจัง
นี่เสียงนิ่งด้วย
ไม่มันมีสองตัว
นี่ on ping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 
พี่
มีคนรื้อยาก
ไม่ตาย
พี่ฟุกระวังมาค่าระวัง
ไม่ตายโอ้โหซากแบบซากเด็กน้อยเลยอะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่เม็ดเดียว
ยังอยู่บันไดใช่ไหมยังอยู่บันไดใช่ไหม
โอ้ยอย่างจานมีเอ้ยนี่มาค่ามาค่ามาค่าเธอหลัง
เจ็บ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  ตายสวย
สวย
หาไม่เจอ
แต่คือกายเอาจริงมากอะดูน้ำเสียงดิ เอาละประเด็นคือ
มากับมึงพี่
กูไงเนี่ย ตาม
เรียกอะไรอ่ะ
มองจะไปมอง
<laughs>
ไม่มีโชว์นะ
ตอนแรกผม
อาจารย์จัดการเองน้องชายไม่ต้องกลัว
เจาะ
เอาเลยพี่บุ๊ค
ไม่ได้ว่าพี่กาย
แต่มอง
จะไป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 
อะไรน้องพี่
ไปลุกแล้ว
ได้ทางนี้ได้ทางนี้ทางนี้ทางนี้พี่ตะแกรงเท้า
เตะให้หน่อย
ฟุกระวังนะ
โอ
เจอ
้
อยู่แถวห้องกองตัวหนึ่งวางจุดที่เพื่อน
เยอะ
cover ให้ได้พี่
วางเลย
สวยสวยน้องพี่ตัวท้ายอยู่
ตัวท้ายตัวท้าย3-1
อยู่ไหนอยู่ไหน
แฮกใจเย็นโอ้มึงแฮกงี้เลยเหรอ
สายพี่เหรอ
เขาต้องไล่ไซด้วยเขาต้องไล่ไซด้วย
น้องพี่ระวัง
คือ
ได้ไปกันข้างนอก
มึงจะได้ดูได้
กูต้องขอชมว่ามันคือการแฮกที่หน้าด้านดีเพื่อน
แค่น้องพี่เอาจริงจังเลย
นี่ผมงงเหมือนกันผมเดินมาเจอมันแหละโอ้
พี่ฟุกกล่าว GG กับ FC หน่อย
น้องพีแม่งเอาเกินมึงดูดิ พิมพ์ไม่ได้ไม่เห็นใครเขาไม่เห็นเขาพิมพ์ด้วยซ้ำ
คือตอนพี่ฟุกเดือดนี่คือพี่ฟุก
เขินไง
โมโหหิวด้วยใช่ไหม
อืม
พอคนเราใจเย็นลงเราเล่นดีขึ้นพี่นี่แหละสัจธรรมว่ะ
ใช่ อันนี้แหละจริงเรื่องจริง
อันนี้คือเมื่อกี้ที่พี่ฟุกทำอ่ะ
อะไรอะกูฟังไลฟ์โค้ชอยู่เหรอหรือ
ไม่ที่พี่ฟุกทำคือเขาเรียกว่า study case ให้น้องๆรู้ว่าเวลาเล่นเกมอ่ะควบคุมอารมณ์แล้วจะเนี่ยเห็นความต่างว่าแบบอย่างตอนแรกเราจะไม่ยิงใช่ไหมพอตอนหลังเรา
ควบคุมอารมณ์ ใช่
หัวเลยวะ
ยิงเยอะ คือพี่ฟุกแค่อยากบอก
โคตรสุด
FC ทุกคนว่า ใจเย็นครับ
ไก่รู้มากเหมือนกันเนาะว่าปะ
เออ
เหมือนโดนด่าว่ะ